ສະໜັບສະໜູນໂດຍໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກປຸງສຸກ ແຊບສະອາດ ຖືກຫຼັກອະນາໄມ ການົວນົວ ໂຮງງານກັ່ນຕອງ ແລະ ປຸງແຕ່ງນ້ຳມັນເຊື້ອໄຟ ຍອດງື່ມພາວເວີ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ວັນນີ້ເຮົາມາສະຫຼຸບການທ່ອງທ່ຽວຂອງປະເທດລາວໃນ ຫົກ ເດືອນຕົ້ນປີ ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ຫົກ ເດືອນຕົ້ນປີນີ້ມີນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາທ່ຽວທີ່ ສປປ ລາວ ຫຼາຍກວ່າ ໜຶ່ງຈຸດຫົກ ລ້ານກວ່າຄົນ ນັ້ນກໍຄືໜຶ່ງລ້ານຫົກແສນປາຍນີ້ແຫຼະ ປະມານນັ້ນ ອ່າ ອັນນີ້ແມ່ນເປັນຂໍ້ມູນທີ່ອາດຈະຄາດເຄື່ອນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ລະບຸຕົວເລກມາປະມານສ່ຳນີ້ ແຕ່ແອດມິນຄິດວ່າໜ້າຈະກາຍນີ້ ແຕ່ສຳລັບນັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງປະເທດເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວລາວ ນັບຕັ້ງແຕ່ເດືອນມັງກອນເຖິງເດືອນມິຖຸນາ ສອງພັນຊາວສາມ ຖືວ່າມາຮອດປັດຈຸບັນບັນລຸໄດ້ຫຼາຍກວ່າ ໜຶ່ງຈຸດຫົກ ລ້ານຄົນ ໂດຍອີງຕາມຂໍ້ມູນຈາກກົມພັດທະນາການທ່ອງທ່ຽວ ໃນໄລຍະ ຫົກ ເດືອນຕົ້ນປີ ສອງພັນຊາວສາມ ສປປ ລາວ ມີນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາ ໜຶ່ງລ້ານຫົກແສນເຈັດສິບສີ່ພັນ ແລ້ວກໍສີ່ຮ້ອຍສາມສິບຫົກ ເທື່ອຄົນ ໃນຈຳນວນນີ້ ສິບ ອັນດັບຕົ້ນໆ ທີ່ເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍທີ່ສຸດແມ່ນປະກອບມີ ທີ່ໜຶ່ງເລີຍນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມຍັງຄົງເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວຈາກປະເທດໄທ ມີນັກທ່ອງທ່ຽວເດີນທາງເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວ ໜຶ່ງແສນຫົກສິບຫ້າພັນໜຶ່ງຮ້ອຍແປດສິບຫ້າ ຄົນ ຮອງລົງມາແມ່ນຫວຽດນາມອັນດັບທີສອງ ແມ່ນ ຫ້າສິບພັນຫົກຮ້ອຍເກົ້າສິບເອັດ ຄົນ ສ່ວນອັນດັບທີສາມແມ່ນຈີນ ເຂົ້າມາ ສິບຫົກພັນສອງຮ້ອຍແປດສິບສາມ ຄົນ ອັນດັບທີສີ່ແມ່ນ ສເກົາຫຼີ ຫຼືວ່າເກົາຫຼີໃຕ້ ເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວທີ່ລາວ ສິບຫ້າພັນຫົກຮ້ອຍໜຶ່ງ ເອີ ສິບຫ້າພັນຫົກຮ້ອຍສິບເກົ້າ ຄົນທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍຕໍ່ລົງມາແມ່ນອາເມລິກາ ອາເມລິກາກໍເຂົ້າມາຫຼາຍເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຄົນລາວທີ່ວ່າສັນຊາດອາເມລິກາເຊື້ອຊາດລາວນີ້ ດຽວນີ້ກໍເລີ່ມມາທ່ອງທ່ຽວຢູ່ລາວກໍຫຼາຍສົມຄວນເຕີບແລ້ວ ມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ ທັງຄົນລາວເຊື້ອຊາດອາເມລິກາ ຫຼືວ່າສັນຊາດຕ່າງໆ ລວມທັງຄົນອາເມລິກາເອງ ຖືວ່າເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວລາວເຖິງ ສີ່ພັນເຈັດຮ້ອຍສິບເກົ້າ ຄົນ ຖືວ່າຈັດຢູ່ໃນອັນດັບທີຫ້າ ສ່ວນວ່າອັນດັບທີຫົກນີ້ແມ່ນປະເທດຣັດເຊຍ ຣັດເຊຍນີ້ເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວທີ່ລາວແມ່ນ ສີ່ພັນໜຶ່ງຮ້ອຍແປດສິບເຈັດ ຄົນ ແລ້ວກໍຕໍ່ລົງມາອີກແມ່ນຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງເຂົ້າມາແມ່ນ ສອງພັນສີ່ຮ້ອຍເກົ້າສິບແປດ ຄົນ ສ່ວນປະເທດອັງກິດແມ່ນ ໜຶ່ງພັນແປດຮ້ອຍຊາວ ຄົນ ຍີ່ປຸ່ນ ໜຶ່ງພັນເຈັດຮ້ອຍເຈັດສິບ ຄົນ ສ່ວນອົດສະຕາລີແມ່ນ ໜຶ່ງພັນເຈັດຮ້ອຍຫົກສິບເກົ້າ ຄົນ ເຈົ້ານີ້ຖືວ່າເປັນຕົວເລກຄັນຊິປຽບທຽບໃສ່ປະເທດລາວທີ່ວ່າມີພົນລະເມືອງນ້ອຍ ແລ້ວກໍເປັນປະເທດທີ່ มีประชากรน้อยแล้วก็อ่าเป็นประเทศที่ว่าน้อยถ้าหากเปรียบเทียบใส่ประเทศใหญ่ แต่ในนามส่วนตัวแอดมินคิดว่าประเทศลาวก็บ่น้อยเดะ <laughs> ถ้าหากว่าเปรียบเทียบใส่หลายประเทศนี่ประเทศลาวก็ยังคงเป็นประเทศที่มีเนื้อที่ดินค่อนข้างว่าใหญ่ยังมีใหญ่กว่าหลายประเทศอีกอยู่ในโลกหน่วยนี้ เจ้าฉะนั้นอ่ามาเฮามาเบิ่งนำกันว่า เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเป็นหยังนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย จึงครองอันดับที่หนึ่งติดต่อกันตลอดที่ว่าได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาว แล้วก็แอดมินเองก็อยากขอแนะนำท่านผู้ชมแนะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจคือกัน ในการที่การที่เฮาสร้างมิตรภาพนี่ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ชม คือแอดมินก็อยากเว้าว่าอาจจะเป็นหนึ่งในจุดประสงค์ที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าช่วงหนึ่งที่ที่แอดมินเองได้ไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทย โดยเฉพาะแม่นกรุงเทพและก็พัทยาก็มีอ้ายฮักเป็นคนไทยแท้ๆเนาะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นคนกรุงเทพแอดมินก็ได้ไปดินไปยามนำเพิ่นถือว่าเพิ่นก็ได้พาท่องเที่ยวทั้งพัทยาทั้งเกาะสมุยทั้งเกาะล้านหยังต่างๆเออแล้วก็พวกเราก็ได้มีการสามัคคีกินข้าวดื่มกันตามภาษาคนฮักแพงกัน เพราะว่าแอดมินเองก็ถือว่ามีอ้ายอยู่ฝั่งลาวนี่แล้วก็เป็นเสี่ยวกับเพิ่นอยู่ที่ฝั่งไทย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีหลายคนนะที่ว่าเป็นอ่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกับทางรุ่นอ้ายอยู่ที่ประเทศลาวฉะนั้นคนลาวกับคนไทยนี่ท่านผู้ชมรู้บ่ว่ายังมีอีกกลุ่มคนหนึ่งที่แบบเขาเจ้าฮักแพงกันหลายฉะนั้นและก็ฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจว่าในสิ่งที่เราโอ้ลมกันนี่นี่คือสิ่งที่แอดมินอยากบอกว่าตอนที่เราโอ้ลมกันสำหรับคนไทยผู้นั้นเพิ่นก็เว้าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ว่าได้เคยมามาเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศลาวนับตั้งแต่พู้นน่ะปีสองพันเก้า สองพันเก้ายังผ่านมา แต่หันมาก็แม่นมีเสี่ยวก็ถือว่าไปมาหาสู่กันเขาเจ้าฮักแพงกันดี แล้วในมีบางตอนเขาเจ้ากล่าวว่าอ่าเพราะว่าได้สอบถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าไปเที่ยวลาวนี่มันบ่ซีเรียสเขาเจ้าว่าจั่งซี้ท่านผู้ชมไปเที่ยวลาวนี่บ่ซีเรียสมันมีธรรมมีธรรมชาติที่ว่าหลาย แล้วก็เจอสิ่งแปลกใหม่ลักษณะแบบว่าค่อนข้างยังแบบอ่าอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะแม่นธรรมชาติ เรื่องที่มักเขาเจ้ามักแท้ๆนี่แม่นว่ามักผู้คน ผู้คนถือว่าเป็นมิตรภาพดี แล้วก็มักเว้าจาที่ลักษณะแบบกันเอง มีความรู้สึกแบบต้อนรับแขกรับคน แล้วก็มีไมตรีจิตมิตรภาพยิ้มอ่าโดยสำโดยที่สำคัญนั่นก็คือแม่นไผย่างกายบ้านกายเรือนได้กินข้าวฟรี <laughs> เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าในนามลักษณะแบบว่ามันเป็นการแบบอ่าร่วมแบบคนเข้าใจกันหั้นนะเออยามใดก็ตำจอกตำจอกอ่าเขาเจ้ามักแบบนี้ เขาว่าหาได้ยากในโลกหน่วยนี้ที่จะมีบุคคลประเภทแบบนี้ ฉะนั้นเราว่าประเทศลาวนี่เออรู้สึกแบบว่า แปลกหลาย แปลกบ่อนว่าผู้คนเห็นโดยที่บ่รู้จักกันก็อย่า เอิ้นมากินข้าวเอิ้นกินน้ำ นี่ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ที่เมืองลาว และนอกจากนั้นก็แม่นประเภทบ่อนท่องเที่ยวต่างๆนี่มันยังคงแบบว่าดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างหลวงหลาย เขาเจ้าว่ามักการเว้าจาก็ถือว่าเข้าใจกันง่าย ฟังกันเข้าใจรู้เรื่องทุกอย่าง เออ ฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดหนึ่งบ่ที่ว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวไทยนี่เข้ามาท่องเที่ยวหลาย อีกอย่างหนึ่งเฮาก็แม่นเป็นประเทศที่แบบว่ามันใกล้กันเนาะท่านผู้ชม ใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าข้ามคลองมาเท่านั้นก็ถือก็ถึงกันแล้ว อ่า คนลาวก็ไปมาหาสู่ไทยก็ง่าย ไทยก็มาหาลาวง่าย แล้วเป็นหยังจึงว่า อันน่ะ สำหรับการผู้ที่หลายคน คนไทยเขาเจ้าว่าเขาบ่ได้ซีเรียสที่คิดจะมาเที่ยวลาว แม้กระทั่งถึกช่วงวิกฤตในการโต้เถียงกันระหว่างผู้หนึ่งเนาะ เอาง่ายๆซะว่าผู้หนึ่งที่เว้าพาดพิงถึงอันนั้นแหละ ถึงมวยอิหยังต่างๆ แต่ว่าสำหรับกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่เขาเจ้าบ่คิดหยังหลาย เขาเจ้าก็มาท่องเที่ยวลาว เพราะว่าเขาเจ้าว่าการไปเที่ยวประเทศลาวมันง่าย มันสะดวก มันเห็นสิ่งแปลกใหม่ เขาจาเว้าจารู้เรื่องกัน อ่า ประมาณนั้นคือเราได้เว้าผ่านมาแล้วท่านผู้ชมที่เขาเจ้ามัก แล้วก็เขามีพี่น้องอยู่ลาวนี่ก็หลายท่านผู้ชม อันนี้เราก็อยากให้เข้าใจ อันนี้แหละถือว่าเป็นการที่เราได้เว้าจาโอ้ลมกับทางคนไทยผู้หนึ่ง แล้วมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาก็จะเดินทาง เอ่อ อ้ายเลาก็จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศลาวอีกเทื่อหนึ่ง โดยที่เลือกไปท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์ เพราะว่าเขาเจ้ามัก มักหลาย ฉะนั้นการที่มีกลุ่มคนหนึ่งที่ยามใดที่ก็เว้าว่า เอ่อ ให้คนลาวประเทศลาว จั่งซั้นจั่งซี้หั้นน่ะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาเจ้า โดยส่วนใหญ่กลุ่มคนคนนี้มักจะเข้ามามีบทบาทดิ้นทางด้านการเมือง เพื่อเฮ็ดให้ อ่า มันมีความรู้สึกบางอย่างนี่ก็บ่ถูก แต่ว่าก็ได้ยกประเด็นขึ้นมาเว้า ทั้งที่ว่าอาจจะข้อมูลบ่ถึงบ่หลายปานใด แต่ว่าก็มาเว้า แต่ความเป็นจริงส่วนอาจที่ถูกมันก็ถูก แต่ว่าส่วนอาจที่มันผิดเพี้ยนไปหลายมันก็หากมีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการที่ผู้คนนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาวเป็นอันดับหนึ่ง แอดมินนี่บ่แปลกเลย ก็คือเว้าที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่แล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในตัวเมืองนี่ เมื่อยมาพอแรงแล้ว ใช้ชีวิตแบบอยู่ในป่าปูนนี่มาดนนานพอแล้ว แต่ว่าเขาต้องการอยากมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ แบบเป็นในรูปแบบหายใจแบบเอาอากาศเข้าปอดแบบเต็มที่ แล้วก็มาแบบผจญภัย นี่คือความ อ่า ที่เขาเจ้าต้องการ เขาบ่ได้คิดหยังหลาย โดยส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นท่านผู้ชม หวังว่าการที่เว้าออกมานี่มันคงจะบ่เป็นการที่ผิดเพี้ยนเนาะท่านผู้ชม อันนี้คือความจริงที่เรามาเว้านำกัน ฉะนั้นสิ่งที่แอดมินเองได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ได้ไปท่องเที่ยวอยู่ทางเขตภาคเหนือ ได้ไปเห็นหลายจุดหลายหม้องก็รู้สึกว่า ເອີ ໂອເຄ ຍັງຄົງແບບຮັກສາໄດ້ດີຢູ່ ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ແອດມິນຢາກຕື່ມນຳນັ້ນກໍຄືການບໍລິການ ອັນນີ້ຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດີເທົ່າທີ່ຄວນ ຕາມທີ່ເຮົາໄປເຫັນ ໃນນາມສ່ວນຕົວແລ້ວໄປທ່ຽວບາງບ່ອນທີ່ກໍຍັງຮູ້ສຶກກັບມາຄືນວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແບບ ຍັງບໍ່ມ່ວນໃນໃຈຫັ້ນນະ ສະນັ້ນກໍຢາກໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນມາທ່ຽວລາວແລ້ວ ເວລາເພິ່ນມາທ່ຽວລາວກັບໄປປະເທດເພິ່ນນ່ະ ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າ ເປັນມິດຕະພາບທີ່ແທ້ຈິງ ສະນັ້ນເຮົາຄົນລາວທຸກຄົນຈົ່ງຕ້ອນຮັບແຂກຮັບຄົນໃຫ້ດີ ຢ່າເອົາລັດເອົາປຽບເຂົາເຈົ້າ ມີຫຍັງທີ່ພໍຊ່ວຍເຂົາເຈົ້າໄດ້ຊ່ວຍໄປໂລດ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງທີ່ໜັກໜາພໍປານໃດດອກ ສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຊ່ວຍກັນ ປີ ສອງພັນยี่สิบสี่ ຈະເປັນປີທ່ອງທ່ຽວລາວແລ້ວ ຖ້າຫາກເຮົາບໍ່ສ້າງພາບພົດທີ່ດີງາມ ຖ້າຫາກເຮົາບໍ່ຮ່ວມມືຮ່ວມໃຈກັນ ເຮັດແນວໃດຄົນທີ່ຈະເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວປະເທດລາວເຮົາ ມັນຈັ່ງຈະຫຼາຍຂຶ້ນ ບາງເທື່ອມາແລ້ວເຮັດແນວໃດຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກັບມາທ່ຽວອີກ ບໍ່ໃຫ້ເຂົາຈື່ເຂົາດາບຕາຍປະມານນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮັດຈັ່ງໃດເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຮ່ວມມືກັນ ເຮົາຄົນລາວມີເຊື້ອມີມູນເຊື້ອ ເປັນຄົນທີ່ອ່ອນນ້ອມຖ່ອມຕົນ ເປັນຄົນທີ່ມີມາລະຍາດເວົ້າຈາສຸພາບຮຽບຮ້ອຍພໍແຮງແລ້ວ ມີຮອຍຍິ້ມມິດຕະພາບ ມີແຕ່ເຮົາເສີມເຊື້ອມູນ ອ່າ ເສີມສົ່ງມູນເຊື້ອອັນດີທີ່ນີ້ເຂົ້າມາໃສ່ ເຮົາກໍໝູນໃສ່ ມັນກໍເປັນມິດຕະພາບກັບທຸກໆປະເທດນັ້ນແຫຼະ ເອົາລະ ຂໍຂອບໃຈສຳລັບການຕາມຮັບຊົມ ບໍ່ຜິດປະການໃດຕ້ອງຂໍອະໄພ ບໍ່ແມ່ນການສັ່ງສອນເດີ້ ແຕ່ວ່າຢາກຄັນວ່າຮັກປະເທດຊາດ ເຮົາຕ້ອງຄວນເຮັດໄດ້ແລ້ວ
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.